สวัสดีจ้าพ่อพ่อกับแม่ยายนี่เยอรมันจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามื้อนี้มากินนั่นวุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ยายนี่ได้ยำวุ้นเส้นเด้อจ้าถาดใหญ่ๆเด้อจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม ยำวุ้นเส้นใส่ฮอทดอกใส่กุ้งใส่เอ่อปลาหมึกเด้ใส่ปลาหมึกเสร็จแล้วก็ใส่หอยนางรมนะจ๊ะหอยนางรมแล้วก็อะไรอีกเนาะเอ่อลูกชิ้นลูกชิ้นปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ใส่ ลูกชิ้น
แล้วพิเศษสุดแม่ยายนี่มีอันนั้นผักกระเฉดนะจ๊ะผักกระเฉดน้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผักแตง คือคือผักกินกับอันนั้นนั้นยำวุ้นเส้นละจ้าพี่น้องมามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
อืม จ้า จังใดกะแซ่บๆนำกันอีกเนาะมื้อนี้เมียนี่กะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้กินทุกวันเลยจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า อืม
ครับลุยนะก่อนนะครับพี่น้อง
นี่เทิงตะเกียบเทิงช้อนเทิงมือเทิงสารพัดสิเฮ็ดดอกพี่น้องเนาะอืมอันใดมันแซ่บกะ
<laughs> อ่า อะไร ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเนาะพี่น้องมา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 
นะครับ มามาครับพี่น้อง
ยำวุ้นเส้นเนาะพี่น้อง
ทุกผู้ทุกคนครับ
นี่
อยู่ทางไกลทางไกลก็มากินนำกันครับกับแม่ยายนี่กับพ่อใหญ่ครับผม
นี่วุ้นเส้นยาวๆ อื้อหือ
พ่อใหญ่ก็กินข้าวคือเก่าครับกินข้าวสวยครับมื้อนี้ คือเก่า
รสจัดๆเด้อจ้า
ครับ
นี่จ้าเส้นนั่นยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟมาแล้วจ้ารถไฟโอ้โอ้ยาวอีหลีพี่น้องเฮ็ดจั่งใดบาดเทื่อนี้เฮาสิบ่ได้หมุนเอาคือสปาเกตตีติพี่น้อง
<laughs>
มาเด้อจ้า
เออสายใหญ่สายสัมพันธ์ครับ <laughs> ยาวครับผม
อืม อืม
โอ้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็น้ำลายไหลแล้วเดี๋ยวสิเอามาใส่คลุกกับข้าวกินมื้อจักหน่อยมั้งครับผมเนี่ย
อือหือ
ขออนุญาตหน่อยนะครับกินด้วยโอ้โหทนไม่ไหวแล้วอืม
เอาเลยเอาเลย น้ำลายแตกเลยนะ
น้ำลายแตกเลยกินโอ้โห
ปลาหมึกก็มี
นี่ก็ ครับอันนี้ก็มีไส้กรอกฮอทดอกกับน้องมีกุ้งโอ้โหสารพัดเลย อันนี้ก็ปลาหมึก
ผักกระเฉดนี่ได้ใจใช่ไหม
โอ้โห
อืมแตงกวาแล้วพี่น้องเนาะ
จะกินไหวไหมเนี่ยโอ้โหกินจ้าดมาก
อืม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ฮอทดอก ปลาหมึก ลูกชิ้น
โอ้พอแล้วพอแล้วครับ
อืม
อืมขอบคุณมาก
ไม่ได้นี่กินบ่เบิดเลยจ้ะ ให้พ่อใหญ่กินน้ำ อืม มีอะไรเราก็แบ่งปันกันกินเนาะให้พี่น้องกินน้ำ เนาะพี่น้อง อืม อืม กินตะเกียบผมได้ค่ะ
อืม
อืม เอาตะเกียบบ้างไว้ กินช้อนกับช้อนตัว อืม เอาพี่น้อง อืม แซ่บแห้ง บักทั่วกับมีด้วยจ้ะ กวางตุ้งก็มี อืม ยำวุ้นเส้น เผ็ดจิตจัดสะใจ อืม น้ำยำเนี่ยพ่อใหญ่เป็นผู้ปรุงแล้วจ้ะ พอควรไง
แต่กินกับข้าวนี่ยังเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยอื้อหือสุดยอดมาก
มีอันนี้มีกุ้งส่วนตัวนะพี่น้อง อิจฉาปะ อืม ปลาหมึก ฮอทดอก รวมมิตรทะเลเนาะพี่น้องเนาะ อือหือย่านบักพริกด้วยจ้ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดอีก ฮอทดอกก็แซ่บ อืม ขอบคุณค่ะ เอาพริก อืม เผ็ดจนหูอื้อละบาด พี่น้องเลย พ่อใหญ่ใส่พริกจากหน่วยน้อยนี่เนาะ ห้าหน่วยปะ
ห้าเม็ดครับวันนี้
อืม แบ่งใจบายแล้วพี่น้อง ปลาหมึก ผัก อืม ผักกระกรอบ ผักกระเฉดนี่ลวกแป๊บเดียวเลยจ้ะ จังบ่เหนียวเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ น้ำกระเทียมดองก็ใส่ ตัดหัวลงไปน้ำหน่อยนึงเนาะอืม แล้วพี่น้อง ไปลองเฮ็ดกินเด้อจ้าพี่น้อง อยากได้สูตรทักมาได้นะคะ อืม แม่ใหญ่นี่บ่หวงสูตรพ่อใหญ่ก็บ่หวงสูตรจ้า
แบบไหนเนี่ย ที่มันจะอร่อยก็ใส่เข้าไปครับ
บางจานเตียง
ครับ
อืมกระสูตรอัน ยำวุ้นเส้นทั่วไปนี่แหละจ้า พี่น้อง แล้วว่าตอนนี้ แม่ใหญ่นี่เผ็ดแห้ง
วันนี้ ทำกินจานทุกรสเลย ทั้ง เปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้ง เค็มทั้งหวานทุกรส
อืม ได้เลยสามรสแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
ปลาหมึก อืม อืม พี่น้อง หิวแล้วจ้ะกินแบบบ่มือหูมือตาพี่น้องแซ่บพร้อม อืม ได้คือรสชาติแบบอยู่ในร้านอาหารเลยจ้ะ พี่น้อง ผู้ใดเคยกินยำวุ้นเส้นในร้านอาหารนะจ้ะอืม กินไปคุยไปเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แม่ใหญ่นี่นำเด้อจ้าอืมพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่นี่นะเด้อจ้ากับพ่อใหญ่นะเด้อจ้า
ครับผม
อืม ตอนนี้แม่ใหญ่นี่ รู้สึกว่า ลมออกหูแล้วพี่น้อง พอดีอากาศมันหนาวเนาะ
อืม
อากาศร้อนนี่ไม่ได้ประมาณ ไปแล้วเจ็บอ่ะเนาะ
อาจจะมองจะดมเราไปสิ
โอ้ยมื้อนี้หิมะตก
ไปทำงานมื้อเช้านี่ไปหาขูดที่มาอยู่รถเนี่ยโอ้ย
รถแม่ใหญ่นี่เต็มหิมะ ขูดหิมะแล้วจ้ะ อืม ผักก็มีผักทุกชนิด เลือกกินเอาก็เลยบ่รู้ว่าสิกินอะไรก่อน อืม อันใดหยิบได้ก็กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ลุยเข้าไป อะไรที่อร่อยก็ใส่เข้าไปกินเผื่อพี่น้องด้วย
อืม นวลบึบนวลบึบเลยว่ะ น่ะ ใกล้สิเบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง แต่กินบ่เบิดดอกจ้า อิ่มก่อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือย่านบักพริก ลมออกหูแล้วก็สิว่าย่านบักพริก อืม อือหือ อิ่มแล้ว อ่ะบักทั่วนี่เป็นอันสุดท้าย มาพี่น้อง จังไรก็ได้ อืม เอาเดี๋ยวเด้อจ้าสิลาจากไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้พ่อใหญ่ก็ นี่ล่ะพ่อใหญ่บ่ทันอิ่มเด้อจ้าพ่อใหญ่ก็สิ อันกินไปเรื่อยๆเด้อจ้าพ่อใหญ่เป็นคนกินข้าวสารเนาะแม่ใหญ่นี่ก็อิ่มไวเด้อจ้าอืม บัดทีนี้ กุ้งก็เหลืออยู่ตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะ หอยเหลืออยู่ตัวนึงจ้ะ อืม กะสิเล่มไปเรื่อยๆเลยจ้าพี่น้องจังใดกะฝากคลิปนี้ไว้เลยนะจ้ายำวุ้นเส้นรวมเนาะใช้ผักกระเฉดเนาะ
ครับผม
จ้าแล้วก็ผักทุกชนิดเนาะพี่น้องเนาะอืม จังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยเผ็ดเว้าก็สิบ่ได้เผ็ดพี่น้องลมออกหูได้จ้าอืม
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ในเยอรมันเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้ออืมขอเข้าไปอยู่ในครอบครัวพี่น้องในเด้อจ้าจังใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอืมขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอืม
ครับผม
พ่อใหญ่อวยพรให้หน่อยค่ะ
ครับครับก็ขอให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับอ่าให้ร่ำรวยร่ำรวยโรคภัยไข้เจ็บก็ไปไกลๆมีแต่ความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง
อืม แม่นจ้ะอืม นั่นล่ะจ้าจังใดก็ได้เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาก็สิลาไปส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีนะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าแม่ใหญ่นี่
ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
สิมีหยังมาให้กินสู่กินหรือว่าเฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้องเนาะหรือบ่ซั้นก็บอกกันมาได้ว่าเออแม่ใหญ่นี่อยากกินอันนี้เด้ว่าซั่นเฮ็ดเฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นแม่ใหญ่นี่ก็สิ พยายามเฮ็ดให้เด้อจ้าอืมสวัสดีจ้าแค่นี้ล่ะจ้าชู
ครับผม
ส